Toyota Yaris Cross สองพันยี่สิบห้า ใหม่ล่าสุดกลับมาพร้อมดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยว ทันสมัยและพร้อมลุยในทุกเส้นทางรถคันนี้เป็นการผสมผสานระหว่างความสปอร์ต ความประหยัดและการใช้งานที่เหมาะกับชีวิตประจำวันของคนเมือง และที่สำคัญยังคงเอกลักษณ์ความทนทานแบบโตโยต้าไว้อย่างครบถ้วน ภายนอกของ Yaris Cross สองพันยี่สิบห้า มาในสไตล์ SUV ขนาดกระทัดรัดพร้อมไฟหน้าแบบเลดทรงเฉียบกันชนหน้าดีไซน์ใหม่ที่ดูแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น กระจังหน้าขนาดใหญ่ทำให้รถดูโดดเด่นและมีคาแรคเตอร์ที่ชัดเจน เส้นสายตัวถังมีความพลิ้วไหวแต่แฝงด้วยความบึกบึน หลังคาลาดแบบสปอร์ตพร้อมล้ออลลอยขนาด สิบแปด นิ้วที่ช่วยเพิ่มความเท่ได้ไม่น้อยเลย เมื่อเข้ามาดูภายในห้องโดยสารจะพบกับดีไซน์ที่เรียบหรูใช้วัสดุคุณภาพสูงเบาะนั่งทรงสปอร์ตนั่งสบายพื้นที่กว้างขวางทั้งด้านหน้าและด้านหลัง หน้าจอสัมผัสขนาด สิบ นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบเชื่อมต่อ Toyota Smart Connect ที่สามารถควบคุมรถบางฟังก์ชันผ่านแอปมือถือได้เลย ในด้านขุมพลัง Toyota Yaris Cross สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร และยังมีเวอร์ชันไฮบริดให้เลือก ใช้เทคโนโลยี Hybrid Generation ล่าสุดที่ให้ทั้งพลังและความประหยัดน้ำมัน อัตราการสิ้นเปลืองเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบหก กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งเหมาะมากสำหรับคนที่ต้องขับรถในเมืองทุกวัน ระบบความปลอดภัยก็จัดเต็มเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนก่อนการชน ระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน พร้อมกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา และระบบช่วยจอดอัตโนมัติเรียกได้ว่าขับง่ายปลอดภัยและมั่นใจในทุกสถานการณ์ ในเรื่องขององค์การขับขี่ Yaris Cross สองพันยี่สิบห้า มีช่วงล่างที่นุ่มนวลแต่ยังคงความมั่นคงในทางโค้งการตอบสนองของพวงมาลัยถือว่าทำได้ดี แม่นยำเหมาะทั้งสำหรับมือใหม่และคนที่ต้องการรถใช้งานในเมืองที่คล่องตัว พร้อมลุยในวันหยุดสุดสัปดาห์ สำหรับราคาจำหน่ายในประเทศไทย Toyota Yaris Cross สองพันยี่สิบห้า เริ่มต้นประมาณ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทไปจนถึงรุ่นท็อปประมาณ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าสำหรับสิ่งที่ได้ ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์เทคโนโลยีหรือสมรรถนะ ถ้าคุณกำลังมองหา SUV ขนาดเล็กที่ตอบโจทย์การใช้งานรอบด้าน Toyota Yaris Cross สองพันยี่สิบห้า คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม และถ้าอยากรู้เพิ่มเติมหรือมีคำถามเกี่ยวกับรถรุ่นนี้ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Car Review ของเราด้วยนะครับ